ใช่ใช่ใช่ เออใช่ ไอ้คน เจ้าหนุ่มเจ้าหนุ่มอุตรดิตถ์ใช่ไหมฮะ ใช่ถ้าขืนยังนั่นกันเนี่ยมันไปประกวดวัวประกวดควาย <laughs> ไปเจอไอ้พรทิพย์ทิ่มกระบาลเข้าแล้วก็ตายเลยนะครับตายเลยนะ มาตายเลย นะครับ เขาไม่เคยติดต่อผมครับอยู่เฉยๆเขาก็มาครับมากราบนะฮะมากับเพื่อนคนนะฮะมากราบนะครับมา ผมไม่ได้ไปแจ้งความครับวันนี้นะครับยังไม่ได้ไปแจ้งความครับครั้งแรกตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าจะขึ้นไปที่ปิล๊อกไปแจ้งความแต่ว่าเขามา ขอโทษขอโพยแล้วก็จะทำคุณงามความดีบำรุงพระพุทธศาสนานะไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มอุตรดิตถ์เนี่ยนะครับผมก็เลยยังไม่ได้ไปแจ้งความก็ ดูความประพฤติเขานะฮะมันอายุความสามเดือนนะครับนับจากวันที่รู้นะครับนับนับนับจากวันที่ ผมรู้นะครับรู้ตัวผู้กระทำความผิดนะครับก็เลยยังไม่ได้ไปแจ้งความ นะครับ เหลืออีกสองเดือนกว่าๆนะครับถ้าเขากลับตัวกลับใจได้ผมก็อโหสิกรรมให้นะครับคำว่าอโหสิกรรมเนี่ยนะก็คือ เรื่องโกรธเรื่องอะไรก็ไม่โกรธนะครับส่วนเรื่องตามกฎหมายเนี่ยก็ยังติดตามดูความประพฤติอีกสองเดือนกว่าๆนะครับถ้าเขากลับตัวกลับใจได้จริงๆผมก็ปล่อยให้ขาดอายุความไปนะครับ มันน่ากลัวน่ากลัวตรงนี้ครับน่ากลัวตรงเนี่ยอย่างพรทิพย์มาหาผมเนี่ย ผมไม่รู้ ว่าเขารักเคารพศรัทธาผม เขารักเคารพศรัทธาผมนะครับ ใครมารังแกผม ใครมาทำอะไรให้ผมเจ็บ เขาอาจจะลงมือทำโดยที่ผมไม่ได้ไปติดต่อเขาเลยนะครับ นะฮะ อ่ะอันนี้น่ากลัวอันนี้อันตรายครับอันนี้อันตรายนะครับมาเนี่ยนะครับ ผมบอกแล้วผมเป็นคนเลี้ยงเสือ นะครับเป็นคนเลี้ยงเสือนะครับมาเนี่ย พรทิพย์นี่ ไม่ใช่มาคุยโม้นะ ถือว่าอันดับหนึ่ง อ้าวพูดมาสิมีมือปืนคนไหนเหนือพรทิพย์บ้างอะ ตำรวจมือปราบทั้งหลาย นะครับ ส่วนไอ้มือปืนมันจะข่มกันไปข่มกันมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไอ้พรทิพย์เนี่ยผมถือว่าอันดับหนึ่งนะครับถือว่าอันดับหนึ่งนะ ตำรวจส่วนใหญ่จะไป ตามจับคนร้ายเนี่ยคนร้ายจะรู้ตัวเพราะชอบไปกันหลายคนครับของผมนี่ชอบไปคนเดียว ชอบไปคนเดียวนะครับชอบไปคนเดียว เขาก็จะไม่ค่อยระวังตัวนะครับแต่ว่าต้องอาศัยเวลาปะทะกันจริงๆต้องอาศัยความรู้ความสามารถความคล่องตัวนะครับต้อง มือเท้าเข่าศอกก็ต้องให้คล่องเอาตัวรอดให้ได้นะครับเอาตัวรอดให้ได้ส่วนใหญ่ตำรวจจะไปกันเนี่ยหลายคนครับหลายคนเนี่ยมันก็รู้ตัวมันก็หนีนะ สวัสดีครับดูจากประเทศกัมพูชาใช่ไหม นฤทธิ์บิน อ๋อครับครับ เอฟ ซี จากประเทศกัมพูชานะครับ เต็นท์ใช่ไหมฮะ เต็นท์มีคนซื้อไปแล้วครับ เต็นท์มีคนซื้อไปแล้วครับ ใช่ครับพรทิพย์ที่ยิงเล็กนกในฮะ เต็นท์มีคนซื้อไปแล้วครับก็โอ้โหคนสั่งซื้อมาเยอะเลยครับสั่งซื้อมา เป็นยี่สิบสามสิบเจ้าเลยนะครับแต่ว่า อ่าอีกคนหนึ่งเขาตกลงนะครับตกลงแล้วก็โอนเงินมาให้นะครับ ต้องส่งไปทางไปรษณีย์นะฮะมาเนี่ยชนะกันหนึ่งนาทีนะครับขายราคาแค่สิบใบเทานะครับไม่ให้ประมูลกันนะครับ ไม่ให้ประมูลกันเดี๋ยวมันจะแพงนะครับเอาแค่นั้นครับ เฉือนกันหนึ่งนาที <laughs> เฉือนกันหนึ่งนาทีนะครับมา เฉือนกันหนึ่งนาทีครับ ไอ้คนรักคนศรัทธาเราเนี่ย แล้วเขาเป็นเสือด้วยเนี่ยมันจะน่ากลัวพอใครเป็นศัตรูกับเราแล้วเขาลงไม้ลงมือโดยที่เขาไม่บอกไม่กล่าวเราอะนะครับเขาไม่บอกไม่กล่าวเราอันนี้น่ากลัวครับ อันนี้น่ากลัวครับ ใช่ใช่เขาโกรธแทนผมฮะโกรธแทนผมโดยผมก็ไม่รู้ไม่เคยติดต่ออะไรเขาเลยนะครับเขาเพิ่งมานะฮะ อันนี้น่ากลัว อันนี้น่ากลัวนะน่ากลัวจริงๆนะครับ ใช่เหมือนในหนังสมัยก่อนมา ผมช่วยใครนี่ผมจำไม่ได้นะครับ วันนี้ก็มาคนหนึ่งที่ น้องที่มาเนี่ยบอกว่านายเคยช่วยผมไว้ครับ ผมก็เอ๊ะผมเคยช่วยคุณเรื่องอะไรเขาก็เล่าความหลังเก่าให้ฟังนะครับผม ผมจำไม่ได้จริงๆนะครับได้แต่บอกว่าใครเคยช่วยผมเนี่ยผมไม่เคยลืมพระคุณนะครับ พรทิพย์เป็นมือปืนคนเดียวที่สามสิบปียี่สิบปีตำรวจตามจับไม่ได้ นะครับตามจับไม่ได้นะครับเขาเอาชีวิตรอดมาได้นะครับมาเอาชีวิตรอดมาได้นะครับ และเขาไม่รังแกใครไม่คุยไม่อะไรไม่ใช้โทรศัพท์ไม่เล่นสื่อไม่อะไรทั้งนั้นไม่ออก ไม่ออกสื่อไม่ออกอะไรเลยนะครับ ท่านพลตำรวจตรีสมคิดบุญถนอมเกษียณ พลตำรวจโทครับผู้บังคับบัญชาเก่าผมครับมือปราบฮะท่านสมคิดบุญถนอมนะครับ ท่านดูบุคลิกไหมนิ่งไหมไอ้พรทิพย์นิ่ง นิ่งเงียบนะครับ นิ่งเงียบ ผมอย่างเงี้ยผม ตำรวจสายนักเลงนะครับมือปงมือปืนคนก่อเหตุมาเจอกันก็คุยกัน คุยกันเขาจะหนีก็ไม่เป็นไรหนีก็หนีไป ค่อยว่าไปตามวิถีทางนะครับ ไอ้เรื่องบอสณวัฒน์นี่ผมเองจากใจผมไม่ไปติดใจอะไรเขานะ ไอ้บอสบอสณวัฒน์อะไรเนี่ยผมเข้าใจหัวอกเขาอะนะครับเข้าใจหัวอกเขาอะนะครับ ผมก็ไม่ได้ไปแจ้งคงแจ้งความอะไรนะครับเพียงแต่ ถ้าเขาดำเนินคดีไปฟ้องศาลผมเนี่ยผมค่อยสวนกลับนะครับผมค่อยสวนกลับนะฮะ เห็นเขาไปทำไอ้เรื่อง ประกวดอะไรวะ นางงาม มิตรอะไรนางงามจักรวงจักรวาลอะไรก็เออนั่นมันเส้นทางเดินเขานะครับเส้นทางเดินเขานะครับเรื่องสวยๆงามๆนะ เออ นะครับ เรื่องสวยๆงามๆ ผมไม่รังแกใครครับแต่ถ้ารังแกเนี่ยผมก็สู้เต็มที่สวนเต็มที่นะครับแล้วก็ ไม่จบ เป็นคนไม่จบซะด้วยนะครับไม่จบซะด้วยยี่สิบสามสิบปีนี้ยังแค้นไม่เลิก ยังแค้นไม่เลิกนะครับส่วนประเด็นที่ จะไปรังแกใครก่อนนี่ไม่มี จำความได้ยังไม่เคยไปรังแกใครก่อนมีแต่ให้อภัยและอโหสินะครับให้อภัยและอโหสิ